สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะ หวยแพรนะคะเลขห้าตัวมาครบ สามตัวบนกันนะคะก่อนที่จะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนกันนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จะทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จะทำขึ้น เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเพิ่ง เสร็จธุระนะคะจากการเตรียมของไหว้นะคะแล้วก็ไหว้ตรุษจีนเสร็จนะคะก็เลย เพิ่งได้มาทำคลิปต่อให้กับเพื่อนๆสมาชิกนะคะที่รอสูตรนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมานะคะ ทำการคำนวณนะคะหวยแพรนะคะเลขห้าตัวมาครบสามตัวบนนะคะเป็นสูตรใหม่นะคะสถิตินะคะสิบงวด เริ่มเดินนะคะตั้งแต่งวดที่ออกนะคะ หกศูนย์หกนะคะเด่นศูนย์สามสี่ห้าหก ออกหกศูนย์หก เด่นหกเก้าศูนย์หนึ่งสองออกหกหกสอง เด่นศูนย์สามสี่ห้าหกออกหกหกห้า เด่นหกเก้าศูนย์หนึ่งสองออกเก้าหกสอง เด่นศูนย์สามสี่ห้าหกออกศูนย์สี่สี่ เด่นแปดหนึ่งสองสามสี่ออกสองสองหนึ่ง เด่นแปดหนึ่งสองสามสี่ออกแปดสี่สาม เด่นสามหกเจ็ดแปดเก้าออกแปดหกสาม เด่นหกเก้าศูนย์หนึ่งสองออกสองศูนย์เก้า แล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะเด่นที่สี่เจ็ดแปดเก้าศูนย์ออกเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ ถ้าเราดูตามไกด์ไลน์นะคะทางเดินนะคะก็เดินประปรายนะคะไม่ได้เดินนะคะ ที่แถวใดแถวหนึ่งนะคะมากกว่า อ่า แถวอื่นนะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรเลยนะคะ สูตรเราจะใช้ หลักหมื่นร้อยบนสองครั้งหน่วยบนสองครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่สองร้อยท้ายครั้งที่หนึ่งสิบท้ายครั้งที่หนึ่ง ร้อยท้ายครั้งที่สองสามครั้งและบวกข้างที่สาม ตัวเลขที่บวกกันมากกว่าสองหลักแอนมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะศูนย์บวกสี่เท่ากับสี่ สี่บวกแปดเท่ากับสอง สองบวกหกเท่ากับแปด แปดบวกสี่เท่ากับสอง สองบวกสี่เท่ากับหก หกบวกสองเท่ากับแปด แปดบวกสามเท่ากับหนึ่ง หนึ่งบวกสามเท่ากับสี่ สี่บวกหนึ่งเท่ากับห้า ห้าบวกหนึ่งเท่ากับหก หกบวกหนึ่งเท่ากับเจ็ดนะคะเราจะได้นะเลขห้าตัวมาครบสามตัวบนนะคะหรือว่าหวยแพรของเรานะคะในงวดนี้นะคะหนึ่งสี่ห้าหกเจ็ด หนึ่งสี่ห้าหกเจ็ดนะคะลุ้นนะคะมาครบสามตัวบนนะคะ ในงวดประจำวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะเดี๋ยวเรานะคะไปจับคู่ชุดนะคะ เดี๋ยวอาจจะจับคู่ชุดสองตัวให้ก่อนนะคะ จับสองตัวนะคะจะได้ที่หนึ่งสี่หนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดสี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดห้าหกห้าเจ็ดแล้วก็หกเจ็ดนะคะ สิบคู่ชุดไปกลับนะคะยังไม่ได้รวมเบิ้ลหามนะคะถ้าเพื่อนๆคิดว่าเบิ้ลมาหนึ่งหนึ่งสี่สี่ห้าห้าหกหกเจ็ดเจ็ดนะคะเสร็จแล้วนะคะถ้าเรามาจับสามตัวบนนะคะอาจจะจับแบบคู่โต๊ดไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะกันชุดหนึ่งนะคะหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าหกสี่ห้าเจ็ดสี่หกเจ็ด ห้าหกเจ็ดนะคะแล้วก็แอดจะกันนะคะเผื่อว่ามานะคะที่ตัวนะคะเบิ้ลหน้าเหมือนงวดที่แล้วนะคะก็ขอกันนะคะหกหกเจ็ดหนึ่งคู่ชุดนะคะ ทั้งหมดนะคะสิบเอ็ดคู่ชุดนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ชอบนะคะเบิ้ลหน้าตัวนี้นะคะลองจับดูนะคะ เพราะว่าแอดไม่ได้จับนะคะแบบเบิ้ลหามให้เนาะ ถ้าคิดว่าน่าจะมาที่เบิ้ลหามอีกนะคะลองจับดูนะคะแต่ว่าแอดจับกันตัวนี้ให้ตัวหนึ่งนะคะหนึ่งสี่ห้าหนึ่งสี่หกหนึ่งสี่เจ็ดหนึ่งห้าหกหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าหกสี่ห้าเจ็ดสี่หกเจ็ดห้าหกเจ็ดแล้วก็หกหกเจ็ดนะคะสิบเอ็ดชุดโตดนะคะที่แอดจับให้นะคะในงวดประจำวันที่หนึ่งมกราคมนะคะสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะคะ เพื่อนๆนะคะชอบตัวไหนนะคะลองเลือกนะคะวิเคราะห์พิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะถ้าให้แอดคัดให้นะคะตัวที่สองตัวบนนะคะที่แอดมองว่านะคะความน่าจะเป็นนะคะมีโอกาสที่จะมาได้นะคะก็จะมีคู่ชุดสี่เจ็ดนะคะหนึ่งหกนะคะห้าหกนะคะแล้วก็หกเจ็ดนะคะก็จะสี่คู่ชุดนี้นะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องชอบตามแอดก็ได้นะคะถ้าเป็นคู่ชุดนะคะสามตัวบนอันนี้แต้มศูนย์อันนี้แต้มหนึ่งเนาะแต้มหนึ่งอันนี้แต้มสองหนึ่งสี่เจ็ด อันนี้ แต้มสองหนึ่งห้าหก อันนี้ น่าจะมีเลขคู่อย่างน้อยหนึ่งตัวนะคะถ้าตามความคิดเห็นแอดนะคะหนึ่งหกเจ็ด อันนี้เก้าบวกหกเท่ากับห้าแต้มห้า แต้มห้า เก้าบวกเจ็ดเท่ากับหกแต้มหก สี่หกเจ็ดแต้มเจ็ด เดี๋ยวนะขอดูสมุดนิดนึงนะคะ สมุดก็เอาไว้ไหนไม่รู้สมาชิก อ่ะ เดี๋ยวเอาตัวที่แอดชอบชอบแล้วกันนะคะ ก็จะมีประมาณนี้แล้วกันนะคะหนึ่งสี่เจ็ด หนึ่งห้าหกนะคะหนึ่งหกเจ็ดสี่ห้าเจ็ดห้าหกเจ็ดแล้วก็หกหกเจ็ดนะคะเน้นย้ำนะคะเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องชอบตามแอดก็ได้นะคะเลือกตัวเลขที่เพื่อนๆชอบนะคะนำไปเสี่ยงนะคะต้องพูดถึงว่าตัวเลขแค่ห้าตัวนะคะแล้วก็ลุ้นมาครบสามตัวบนนะคะอัตราการเสี่ยงนะคะมันก็จะต้องมีมากอยู่แล้วนะคะฉะนั้นให้พิจารณานะคะก่อนนำไปใช้นะคะถ้าชอบนะคะค่อยเลือกนำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ